ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ นายตัวร้ายที่รัก ตอนที่สามสิบสี่ครูฝึกโกรธแทนเขาแล้ว เป้ากางเกงของชุยหังเปิดครับมีคนใจดีตอบออกไป แต่ว่าในวินาทีนี้ชุยหังอยากจะให้เพราะแสงแดดมันแรงเกินจนทำให้ทุกคนมองเห็นมันไม่ชัด แน่นอนว่านั่นมันก็เป็นเพียงแค่จินตนาการของเขาเท่านั้น หลูจื้อเดินเข้ามาจากนั้นมองไปที่ชุยหังที่โก่งตัวลงกว่าครึ่งแล้วพลันยืนตัวตรงขึ้นในทันที หันมาน้ำเสียงของหลูจื้อฟังดูแล้วมันคือคำสั่ง ในเมื่อเห็นกันไปตั้งหลายคนแล้วเขาเองก็ไม่สนใจอะไรแล้วชุยหังเลยหันไปทันที หลูจื้อมองอย่างพิจารณาอยู่พักหนึ่งก่อนจะหมุนตัวเดินออกไปพลางพูดว่ารออยู่ตรงนี้ ชุยหังยืนหันหลังให้เขาดังนั้นจึงไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรได้ยินแต่เสียงสวบๆเบาๆตอนที่เขารู้สึกตัวขึ้นมาก็รู้สึกได้ว่าสองมือของหลูจื้อโอบผ่านเอวของเขาเข้ามา จากนั้นเหมือนจะเอาอะไรสักอย่างมัดเข้าที่เอวของเขา เขาก้มหน้ามองต่ำถึงพบว่าหลูจื้อเอาเสื้อตัวหนึ่งมามัดเข้าที่เอวของเขา เมื่อครู่นี้เขาคงจะเดินไปเอาชุดลำลองนี้มาเพราะชุดทหารไม่สามารถถอดออกสุ่มสี่สุ่มห้าได้ ยิ่งไม่สามารถจะเอามามัดเอวให้ชุยหังเพื่อปกปิดความอายได้ หลูจื้อใช้ชุดลำลองของตัวเองและนั่นมันทำให้ชุยหังรู้สึกช็อกนิดหน่อย เสื้อตัวนี้สะอาดมากดูเหมือนว่าหลูจื้อจะยังไม่เคยได้ใส่มันเลยด้วยซ้ำถ้าเกิดว่านั่งพื้นไปทั้งอย่างนี้แล้วโดยพื้นหญ้าเขียวๆติดขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ กลับหลังหันหลูจื้อพูดขึ้นโดยที่ไม่มีท่าทีลังเลเลย ชุยหังรู้สึกฝืนใจนิดหน่อยแต่สุดท้ายก็ทำตามที่เขาบอก มองใบหน้าอันหล่อเหลานั้นของหลูจื้อแล้วทำให้เขารู้สึกว่าก่อนหน้านี้ตนเข้าใจเขาผิดไป ยิ่งกว่านั้นเขายังรู้สึกว่าที่ตัวเองด่าหลูจื้อไปแบบนั้นก็ดูไม่ค่อยจะถูกต้องเลยจริงๆแต่ว่าความรู้สึกผิดของเขายังไม่ทันจบลงหลูจื้อก็พูดขึ้นมาอีกประโยคให้นายยืมใส่ถ้าเกิดว่าทำมันเปื้อนนายต้องซักให้สะอาด ถ้าซักไม่สะอาดก็ซื้อตัวใหม่ ชุยหังตัดสินใจในทันทีที่จะยึดเอาความรู้สึกเมื่อครู่นี้กลับคืน นั่งลงหลูจื้อออกคำสั่ง ชุยหังไม่มีทางเลือกนอกจากจะนั่งลงไปทั้งอย่างนั้น เพราะตอนนี้เป้ากางเกงของเขาเปิดออกแล้วเท่ากับว่าตอนนี้มีแค่กางเกงชั้นในของเขาเท่านั้นที่กั้นเอาไว้ นั่งอยู่บนเสื้อของหลูจื้อแล้วยังเป็นพื้นหญ้าอีกด้วย อากาศก็ร้อนเกินไปจนทำเอาตอนนี้พื้นหญ้าก็ร้อนๆอุ่นๆพอแล้วไม่ต้องมองแล้วกางเกงไม่พอดีตัวก็เท่านั้นเอง พวกนายทุกคนจำเอาไว้ให้ดี พวกนายเป็นทีมเดียวกัน หัวเราะเยาะคนอื่นเท่ากับหัวเราะเพื่อนร่วมทีมของตัวเอง แบบนั้นน่าขายหน้ายิ่งกว่า หลูจื้อเหมือนมองออกว่าทุกคนกำลังคิดอะไรอยู่ หน้าของชุยหังร้อนเผารู้สึกว่าการพูดแบบนี้ช่างทันเวลาเกินไปแล้ว ในเมื่อทุกคนไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเรื่องนี้ก็นับว่าทำให้เขาดังขึ้นมาก็เท่านั้นเอง ฉันไม่หวังให้คนแถวอื่นหรือคนอื่นๆรู้เรื่องนี้รู้กันเฉพาะภายในเท่านั้นได้ยินหรือยัง หลูจื้อพูด ได้ยินแล้วครับ ทุกคนตอบกลับเป็นเสียงเดียวกัน ข้างๆชุยหังแอบได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆแว่วลอยมาเสียงนี้ชุยหังคุ้นเคยดีมันเป็นเสียงของเหลียงจื้อ ชุยหังเอียงหน้าไปมองเขาเล็กน้อยมองเข้าไปที่ดวงตาที่อยู่ด้านหลังแว่นตาอันนั้นกลั้นเอาไว้จนน้ำตาแทบจะเล็ดออกมาแล้ว แสดงออกอย่างเห็นได้ชัดว่าเขารู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าขำมาก ชุยหังถอนหายใจออกมายาวๆ จากนั้นก็เลื่อนสายตากลับมาด้านหน้าเหมือนเดิม นายหัวเราะอะไร หลูจื้อเดินมาหยุดตรงหน้าเหลียงจื้อแล้วถามออกมาตรงๆ เหลียงจื้อตะลึงงันไปจากนั้นพูดตอบกลับไปว่า รายงานครูฝึกผมไม่ได้หัวเราะอะไรครับ หัวเราะเพื่อนร่วมชั้นของตัวเองรู้สึกเป็นเกียรติ สิ่งที่ฉันพูดไปเมื่อครู่นี้ นายฟังไม่เข้าใจ หลูจื้อเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมมากกว่าเดิม ชุยหังตกใจน้ำเสียงของเขาคิดไม่ถึงว่าเขาจะโมโห เหลียงจื้อดูเหมือนว่าจะคิดไม่ถึงรีบสำรวมกิริยาของตัวเองทันทีแล้วพูดว่า ไม่ครับ จัดการตัวเองให้ดีตอนเด็กๆนายไม่เคยใส่กางเกงเปิดเป้าหรือไง ครั้งนี้นายหัวเราะคนอื่นครั้งหน้าก็ไม่รู้แล้วว่าใครจะหัวเราะเยาะนายบ้าง ช่อง Ma Fang Si ตอนที่สามสิบห้าเพลงทหาร ตอนนี้เหลียงจื้อหัวเราะไม่ออกแล้วได้แต่ก้มหน้าไม่พูดไม่จา แต่ว่าหลูจื้อไม่ได้อยากจะดุเสร็จแล้วก็ทำไม่สนใจ ตอนนี้พวกคุณอายุยังน้อยไม่รู้จักวิธีการเข้าหาคนอื่นคิดแต่อยากจะเอาชนะจนในบางครั้งอยากหัวเราะก็หัวเราะ แต่ว่าต้องนึกถึงศักดิ์ศรีความเคารพตนเองของคนอื่นด้วยต่อไปยังไงก็ยังคงต้องเจอหน้ากันบ่อยๆ การจดจำแต่เรื่องหน้าขายหน้าของคนอื่นมันช่วยให้นายคบหาเพื่อนได้ไหม น้ำเสียงของเขานุ่มนวลลงมากแล้ว เหลียงจื้อยังคงไม่พูดอะไรแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนจะสำนึกถึงความผิดของตัวเองแล้ว เอาล่ะเรื่องในวันนี้ก็ทำเป็นเหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้นก็พอแล้วต่อไปจะสอนพวกคุณร้องเพลงทหาร หลูจื้อพูด ชุยหังรู้สึกซาบซึ้งใจและในขณะเดียวกันก็เหมือนว่าจะไม่ได้อยากขับไล่หลูจื้อเหมือนเดิมแล้ว อันที่จริงถ้าเขาไม่เอาแต่มาเย้าแหย่ตัวชุยหังหลักก็ตนเองก็คงรู้สึกชื่นชมเขามากเลยทีเดียว อีกอย่างท่วงท่าที่ดูเคร่งขรึมของเขาก็ทำให้เขาดูหล่อมากด้วย เพียงแต่ว่าเขานั่งอยู่ตรงนั้นมันรู้สึกไม่สบายมากเลยจริงๆ คนอื่นๆนั่งลงบนพื้นลงไปเต็มๆแต่ว่าเขายังต้องแอบๆยกมันขึ้นมาหน่อยๆเพราะไม่อยากให้เสื้อของหลูจื้อเปื้อนสีของต้นหญ้าถ้าเป็นแบบนั้นแล้วตัวเองซักไม่ออกคงต้องซื้อตัวใหม่ให้หลูจื้อจริงๆแล้ว ถึงแม้หลูจื้อไม่ได้บอกแบบนี้แต่เขาก็ไม่มีทางจะคืนเขาไปทั้งๆที่มันไม่เหมือนเดิมหรอก ถึงแม้ว่าฐานะทางบ้านของชุยหังจะยากจนแต่ว่าตั้งแต่เล็กจนโตเขาก็ไม่เคยแตะต้องของของคนอื่นตามใจชอบ สายลมพัดผ่านทั่วทั้งแผ่นดินดวงดาวเปล่งประกายบนธงทหารผืนแดงหลูจื้อเริ่มร้องเพลงขึ้น เดิมที่เสียงของเขาก็ฟังดูหนักแน่นอยู่แล้วมาตอนนี้ยิ่งฟังก็ยิ่งมีพลังมากขึ้น ชุยหังถูกเสียงเพลงดึงดูดไปชั่วขณะเพลงประจำค่ายทหารที่ฟังดูเรียบง่ายแบบนี้ท่วงทำนองเพลงฟังดูแล้วก็ไพเราะดีเหมือนกัน ไม่นานทุกคนก็เรียนรู้ตามแต่บทเพลงที่ห้องอื่นๆเรียนดูเหมือนจะไม่ใช่บทเพลงนี้บางคนร้องประมาณว่าหิมะทับถมต้นสนเขียวตระหง่านตรงดอกเหมยเดือนสิบสองแดงสดดั่งดวงไฟบางคนร้องว่าเสียงแตรดังกังวานก้าวย่างพร้อมเพรียงกองทัพของประชาชนมีวินัยเหล็กเสียงเพลงดังต่อเนื่องไปเป็นระลอกระลอกมันดูอลังการมากๆชุยหังยังคงไม่ได้นั่งลงไปเต็มๆและหลูจื้อก็ดูไม่ได้ใส่ใจว่าเสื้อของเขาจะถูกชุยหังทำเลอะหรือเปล่ายังคงสอนร้องเพลงอย่างตั้งอกตั้งใจตลอด เรียนได้หรือยังหลูจื้อถามขึ้นหลังจากสอนร้องเพลงไปแล้วสองสามรอบ พอสมควรแล้วครับมีเสียงตอบรับดังขึ้นมาประปราย ได้ก็คือได้ไม่ได้คือไม่ได้ไม่มีพอสมควรหลูจื้อพูด ตอนนี้ไม่มีใครพูดอะไรอีกเลย ดูเหมือนว่าจะยังไม่ทันเรียนรู้ถึงขั้นที่สามารถร้องออกมาเป็นรอบได้ ชุยหังหลูจื้อเรียกชื่อชุยหังอีกแล้ว ครับชุยหังรีบลุกขึ้นยืนทันที ขอบคุณสวรรค์ขอบคุณผืนดิน ในที่สุดเขาก็เรียกชื่อชุยหังขึ้นมา เขาดึงเสื้อที่หลูจื้อมัดไว้ที่เอวของเขาเอาแอบขึ้นมาดูตอนที่คนอื่นไม่ทันได้สังเกตเห็นยังดีที่เสื้อมันแค่มีรอยยับยุยี่นิดหน่อยแต่ไม่ได้มีรอยเปื้อนอะไร มันอยู่ด้านหลังเขาก็มองไม่ค่อยชัด แต่ว่าเมื่อครู่นี้เขานั่งอย่างระมัดระวังมากคงไม่ได้มีรอยเปื้อนสีติดมาง่ายดายขนาดนั้น ชุยหังร้องมารอบหนึ่งสิหลูจื้อพูดกับชุยหัง เมื่อครู่นี้ที่หลูจื้อเพิ่งจะถามไปชุยหังไม่ได้ตอบดูเหมือนว่าจะร้องได้แล้วอีกอย่างเขาก็มองออกว่าชุยหังนั่งอยู่ตรงนั้นดูไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ดังนั้นจึงหาข้ออ้างให้เขาได้ลุกขึ้นยืนพักสักหน่อย ตอนนี้ชุยหังรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมากที่ไม่ต้องทนเกรงไว้ไม่กล้านั่งลงไปเต็มก้นแบบนั้นมาตอนนี้พอได้ฟังคำขอจากหลูจื้อก็เริ่มตื่นเต้นขึ้นมานิดหน่อย ร้องสิหลูจื้อพูดขึ้นและไม่ได้พูดอะไรมากกว่านี้ ชุยหังมองไปที่เขา ขณะที่กำลังจะอ้าปากร้องก็ได้ยินหลูจื้อพูดออกมาอีกประโยคเดินออกมาข้างหน้าหันหน้าไปหาทุกคน อาชุยหังเริ่มลังเลนิดหน่อยเพราะถ้ายืนหันหลังให้ทุกคนหลักก็ต่อให้เขาหลับตาก็จะไม่มีใครเห็นความตื่นเต้นของเขาแต่ถ้าต้องหันหน้าไปมองทุกคนก็ไม่มีวิธีไหนช่วยอำพรางให้เขาได้แล้ว มานี่